สวัสดีค่ะช่างเสริมสวยทุกท่านและสวัสดีช่อง YouTube ด้วยนะคะวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วมีข่าวดีจะมาบอกอีกแล้วค่ะทุกท่านที่ติดปัญหาเรื่องการตัดซอยเราก็มีข่าวดีมาบอกแล้วก็สำหรับช่างที่คิดจะเรียนช่างเสริมสวยนะคะจะเป็นช่างเสริมสวยค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็เราก็มีข่าวดีมาบอกเหมือนกันนะคะก่อนที่เราจะมีข่าวดีมาบอกเราขอแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะ ดิฉันอาจารย์ทัศนันท์ นิรัติธนพงศ์คงจะคุ้นๆนามสกุลนะสิที่มาคราวนี้ จะมาบอกว่า มีข่าวดีที่ว่ามีข่าวดีเพราะตอนนี้อาจารย์พิสิทธิ์ก็ทำตำราเรียนแล้วนะคะคำว่าตำราเรียนของอาจารย์พิสิทธิ์ตอนนี้มี12ชุดนะคะ12ชุดเนี่ยนับจากที่แรกๆเนี่ยทุกคนเข้าใจว่าตำราเรียนของอาจารย์พิสิทธิ์มีตั้งแต่แผ่นแรกๆไม่ใช่ค่ะแผ่นแรกๆเป็นวิธีการตัดทั้งหมดเนี่ยเท่ากับนับแผ่นได้แล้วตอนนี้อาจารย์พิสิทธิ์จะมีอยู่ประมาณเกือบ50กว่าชุดแล้วนะคะ50กว่าชุดแล้วนะคะแต่ที่บอกว่าตำราเรียนเนี่ยเป็นใหม่ทั้งหมดเลย12ชุดจริงๆอยู่ที่ประมาณ15ชุดนะคะ15-16ชุดอยู่ในห้องตัด อยู่ห้องตัดอีกประมาณเกือบ3ชุดตอนนี้ก็อยู่เสร็จมาแล้วทั้งหมดเนี่ย15ชุดเลย ตอนนี้ก่อนที่เราจะมาพูดเรื่อง ว่ามีข่าวดีอะไรเราขอแนะนำก่อนดีไหม ขอแนะนำช่างที่กำลังจะหัดเรียนใหม่ๆนะ ที่จะหัดเรียนใหม่ๆขอให้เปิดใจนิดนึงอยากเรียนการตัดผมอยากเรียนการไดอยากเรียนการซอยที่ถูกหลักมาตรฐานนะคะขอแนะนำว่าให้ซื้อตำราเรียนของอาจารย์พิสิทธิ์ไปดูที่แนะนำเพราะว่า1ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่คุณจะมาเรียนถูกไหมคะถ้าประหยัดค่าใช้จ่ายได้เนี่ยมันจะเป็นผลดีสำหรับคุณนะแต่ก่อนที่คุณจะ เรียน แล้วก็ต้องมีให้ครบกันก่อนถูกไหมอันดับแรกเลย1คุณจะต้องมีตำราเรียน1ชุดก่อนนะคะตำราเรียนของอาจารย์พิสิทธิ์ตั้งแต่พื้นฐานถึงชั้นสูงถึงแนะนำว่าต้องมีให้ครบก่อนถ้าคุณมีครบและ อันที่2เตรียมอะไรต่อไป นี่คือครูของเราหัวหุ่นเห็นไหมคะ หัวหุ่นอันนี้ขอบอกได้เลยว่าเป็นผมแท้สามารถที่ตัดออกมาจะได้ทรงเป๊ะเห็นไหมคะอาจารย์ตัดแล้วจะได้เป๊ะเลย เห็นไหมคะตัดออกมาผมก็จะสวยแต่ที่คุณจะต้องมีหัวหุ่นเนี่ยคุณจะต้องเป็นผมยาวถูกไหมคะแต่นี่เราเอาตัวอย่างเรามาให้ดูกันนะ ทีนี้เราเตรียมแล้วมีซีดีตำราเรียนแล้ว1ชุด2มีหัวหุ่นแล้ว3อะไรเอ่ยอยากรู้ไหม <laughs> คงจะอยากรู้สิสำคัญมากๆนี่ เห็นไหมคะกรรไกร สำคัญมากไหมมากที่สุดเลยนะคะ ถ้าคุณมีกรรไกรคุณไม่มี VCD คุณก็ตัดไม่ได้ถูกไหมคะเพราะคุณไม่รู้วิธีการตัดคุณก็ตัดไปมั่วๆใช่ไหมคะ อันดับ3 1 DVD 2หัวหุ่น3กรรไกรกรรไกรนี่สำคัญมากนะคะขอบอกเลยว่าเนี่ยพดเข้ามาดูใกล้คนที่เรียนใหม่ๆขอบอกนะคะ เห็นไหมคะ ที่พูดให้ดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนที่เรียนหัดตัดผมใหม่ๆควรจะใช้แบบอย่ายาวเกินและอย่าสั้นเกินให้ใช้พอดีประมาณ5นิ้วนะคะ5นิ้วเห็นไหมกรรไกรรุ่นนี้จะคมมากต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะสำหรับช่างที่กำลังจะเรียนเสริมสวยหัดตัดใหม่ๆถูกต้องไหมคะนี่นะ เห็นไหมคะโอเค อันดับที่4ตามมาคืออะไรไหมคะสำคัญมากถ้าคุณตัดผมได้แล้วคุณไม่มีอันนี้คุณก็ตัดไม่ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะหวีซอย เห็นไหมคะหวีซอยสำคัญมากค่ะจะควบคู่กันหมดไปเลย DVD ตำราเรียน1ชุดหัวหุ่นที่เป็นครูให้เรานะคะ2กรรไกรวิธีการใช้การตัด3หวีนะคะ4โทษทีค่ะ4คือหวีการตัดซอย ถ้าเรามีทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็ยังขาดอยู่อย่างหนึ่งลืมไปเลยอาจารย์ลืมบอกขาดอะไรรู้ไหมขาตั้ง เผอิญวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งตัวอย่างมาตั้งให้ดู เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าคราวหน้าเรามาเอาให้ดูจะเอาขาตั้งมาให้ดูนะคะขาตั้งหัวหุ่นคุณตั้งหัวหุ่นได้1ตัวคุณเอาหัวหุ่นตั้งคุณจะเดินได้รอบทิศทางในการยกองศาได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าว่าเรายังไม่พร้อมในการซื้อ แต่ที่นี่มีขายนะคะขอบอก ไม่ <laughs> เป็นไรเรายังไม่พูดถึงถ้าคุณยังไม่พร้อมในการซื้อคุณเอาหัวหุ่นนะคะแล้วก็จะมีตัวที่เสียบให้ไปตั้งที่โต๊ะตั้งแบบนี้ค่ะโต๊ะ นะคะถ้าคุณก็ดู VCD ไปด้วยดูตำราเรียนกับทีวีแล้วคุณก็เดินนี้แต่ถ้าเป็นขาตั้งคุณจะเดินรอบทิศทางนะคะมันจะสะดวกสำหรับเรามากๆนะขอบอกนะเอาละเรามาคุยกันทุกอย่างช่างเสริมสวยที่กำลังจะหัดเรียนและรู้แล้วว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะคะรู้แล้วนี่ว่าต้องมีตำราเรียน1 2หัวหุ่นนะคะ3กรรไกร4หวีซอย5ขาตั้ง ขาตั้งคนยังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องซื้อแต่จริงๆไม่แพงนะคะขาตั้งที่โรงเรียนขายจะไม่แพงมากนะคะสะดวกด้วย ไม่เป็นไรถ้า วันข้างหน้าเราพร้อมปุ๊บเราค่อยซื้อก็ได้นะคะทีนี้เรามาคุยกันละ มาคุยนิดนึง สำหรับคนที่กำลังจะเป็นช่างใหม่ๆ ปัญหาที่สุดคือการตัดซอยกลัวที่สุดคือการตัดผมไม่ได้กลัวแล้วไม่เข้าใจ ถามว่าอาจารย์วิสิตออกตำราเรียนมาเพราะอะไร อยากให้ดูนะคะ อาจารย์วิสิตออกตำราเรียนมาตั้งแต่พื้นฐาน เรามาดูกันนะคะพื้นฐานคำว่าพื้นฐานของอาจารย์วิสิตขอดูนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอาละ พื้นฐาน คำว่าพื้นฐานอาจารย์วิสิตใครตัดมอสได้ ทรงที่2สบายมากๆนะคะมันไม่ได้ยากอาจารย์วิสิตบอกความละเอียดอยู่ในนี้หมดแล้วด้านหลังเพราะเป็น DVD ขอบอกขอย้ำเป็น DVD ประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยคุณสามารถที่อยู่ในนั้นเหมือนเรียนกับอาจารย์อยู่ใกล้ๆตัวนะคะพอไม่เข้าใจก็กลับมาใหม่ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือพื้นฐาน อย่าเพิ่งก้าวกระโดดไปแผ่นที่2โดยที่พื้นฐานเรายังไม่เก่งถูกไหมคะ โอเคเมื่อเราได้พื้นฐานแล้วเรามาดูทรงต่อไป ถ้าเราตัดมอสได้ทรงต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่ง่าย แต่คนช่างบางคนบอกยากฟาร่าถามว่ายากไหมมันก็ยาก แต่ถ้าคุณตัดมอสได้ ฟาร่าก็ง่ายเพราะว่าพื้นฐานมาจากมอสแล้วมาเป็นฟาร่าเพราะมอสเราจะไล่ตรงหมดเลยใช่ไหมไล่ตรงให้เป็นแนวมอสแต่ฟาร่าเราจะยกองศาขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมอยากให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะโอเคนะคะ พอเสร็จแล้วฟาร่าเนี่ยมันจะมีความละเอียดอยู่ตรงไหนอีกไหมคะ1วิธีการดัด2วิธีการไดนะคะ3วิธีการตัดซอยนะคะอยู่ในนี้หมดเลย2ชั่วโมง ละเอียดมากละเอียดจริงๆนะคะเปิดใจก่อนอย่าเพิ่งท้อโอ้ยซีดีดูแล้วจะเข้าใจเหรอไม่จริงเลยหลายๆประเทศที่เข้ามาซื้อของเราเข้าไปดูช่อง YouTube สิคะว่าคนติดตามเรายังไงนะคะดูบางคนดูช่อง YouTube แล้วก็ยังตัดได้เลยเห็นไหมแต่อาจารย์พิสิทธิ์ไม่ได้ปล่อย YouTube ไว้เยอะนะคะปล่อยอย่างนิดอย่างละหน่อยเพราะฉะนั้นถึงให้คุณซื้อตำราเรียนไปดูเปิดใจให้เราก่อนนะคะพอคุณเข้าไปดูปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าในนี้มีความละเอียดยิบเลยนะคะ มาถึงเรามาคุยทรงที่3กันดีกว่า พอทรงที่2ผ่านไปใครตัดมอสได้ตัดฟาร่าได้ทรงที่3มันก็จะยากขึ้นพอยากขึ้นปุ๊บแน่นอนเพราะมันมี ความทุยขึ้นมาเห็นไหมคะ ยากสำหรับคุณแต่ถ้าคุณตัดมอสได้ตัดฟาร่าได้คุณก็จะว่าง่ายทรงที่3ทรงที่3เนี่ย เป็นทรงที่แนวฮิตถ้าใครตัดทรงนี้เป็นสบายบือค่ะต้องว่าพูดเลยใครตัดทรงนี้เป็นก็จะร้องเลยสบายสบายมากๆเลยค่ะนะคะ มันจะมีการยกองศาขึ้นแล้วค่ะหลักทุยขึ้นเห็นไหมคะ อยากให้ดูใกล้ๆนิดนึง โอเค นะ โอเคนะคะพอทรงที่3มาเนี่ยคนก็จะบอกว่าพอตัดทรงที่3ได้เอาละสิทรงที่4ถามว่ายากขึ้นไหมมันก็ไม่ยากขึ้นแล้วค่ะก็จะง่ายขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแต่ถามว่า คำว่าง่าย มันก็คือหลักนะคะหลักในการตัดเห็นไหมคะบ๊อบตรงคนก็จะบอกง่ายขึ้นแล้วถามว่าง่ายไหมมันก็ง่ายแต่จะทำยังไงให้ตัดให้มาตรงสำคัญมากนะคำว่าบ๊อบตรงมันก็ต้องตรงจริงๆถูกไหมคะ แล้วสำคัญด้วยคือกรรไกรนะขอย้ำ <laughs> ขอย้ำนะคะบ๊อบตรงแล้วตรงจริงๆนะคะของอาจารย์พิเศษตรงเป๊ะเลยวิธีการตัดอยู่ในนี้วิธีการดัดก็อยู่ในนี้ด้วยวิธีการไดก็อยู่ในนี้ดัดบ๊อบยังไงให้เป็นวอลลุ่มอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ขอตอกย้ำ สุดยอดนะคะแผ่นนี้บอกเลย เปิดใจให้เรามั่งนะคะแล้วเราก็จะเปิดใจให้คุณนะคะพอเราตัดบ๊อบตรงแล้วปัญหาตามมา เห็นไหมคะคนก็จะมองมาความรู้สึกว่า ทรงผมทำไมมันเยอะแยะก็ คำว่าทรงผม หลักพื้นฐานถูกไหมคะ พอเราตัดบ๊อบตรง คราวนี้ตามมาด้วยบ๊อบเท เทบางคนก็บอกตัดยากถามว่ายากไหมมันก็ยากสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ถ้าคุณตัดทุกทุกวันคุณก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็อยากให้ดูเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหม โอเคนะคะ การตัดบ๊อบเท อาจารย์พิสิทธิ์จะวางแนวการ อยู่นี้หมดละแนวการตัดแนวการยกการเอียงข้างหูให้มาเทยังไง คุณบอกว่าเทเดี๋ยวจะมีเททุยอีกนะจะละยากขึ้นไปอีกนะคะแต่ถ้าคุณตัดเริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานมาถึงระดับนี้ได้แล้ว ทุกอย่างคือง่ายหมดเลย เห็นไหม ไม่ได้ยากถ้าคุณมีความตั้งใจถ้าคุณเปิดใจซื้อไปดูคุณก็จะรู้ว่าไม่ยาก สำคัญที่สุดการอธิบายการอธิบายคืออาจารย์พิสิทธิ์จะอธิบายละเอียดมากนะคะละเอียดยิบเลย การติดกิ๊บการแบ่งผมการยก วิธีการตัดบ๊อบทำยังไงให้ตรงมันก็มีอยู่ในนี้บอกเลยนะบางคนก็จะตัดบ๊อบแบบให้ตรงๆแต่ตัวเองยืนการตัดบ๊อบที่ถูกหลักจริงๆคุณนั่งตัดจะตรงมากนะคะโอเคบอกแค่นี้เดี๋ยวไปดูในนี้นะ ตามมาแล้วเนี่ยทรงนี้แหละที่ทุกคนบอกอยากได้มากๆแล้วบางคนที่เป็นช่างแล้วยังตัดไม่สวยเลยนะพยายามแก้แล้วแก้อีกแต่อยากบอกไว้เลยว่า มันจากง่ายขึ้นมาจากบ๊อบเทก็มาเป็นบ๊อบเททุยเราทำยังไงให้มันทุยขึ้นสังเกตไหมคะอันนี้สวยมากๆขออยากให้ดูนิดนึง โอเคนะคะ โอเค เห็นไหมคำว่าเทเททุยข้างหน้าจะเทข้างหลังจะทุยขึ้นนะคะทำให้หัวเรานี่จะสวยศีรษะจะสวยขึ้นนะคะการเทก็ต้องเทให้มันแบบตรงดิ่งมาด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเทข้างหน้าข้างสั้นข้างยาวข้าง มันก็คืออีกทรงหนึ่งละแต่เราถ้าตัดบ๊อบเทจริงๆเขาพยายามที่จะเทจริงๆนะคะขอย้ำต้องเทจริงๆอันนี้ก็ยากขึ้นไปอีกนิดหนึ่งละโอ้เห็นไหม มีอะไรมาบอกเยอะแยะไปหมดเลย ฟังไม่ทันใช่ไหมคะกอกลับนะ <laughs> โอเค เห็นไหมคะ เห็นไหม อันนี้เป็นแนวทวิกกี้ทวิกกี้คนก็บอกว่าตัดยากอันนี้ก็พูดเลยว่ายากแต่ถ้าคุณดูหลักพื้นฐานก็นั่นอีกละค่ะถ้าคุณดูหลักพื้นฐานคุณก็จะรู้ว่ามันไม่ได้ยากสำหรับคุณนะ ขอให้ดูมีความละเอียดอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ อยู่ในนี้หมดเลย เราเปิดใจให้คุณคุณก็เปิดใจให้เรานะคะลองดูสักแผ่นหนึ่งนะ ตามมาอีกค่ะ ทรงผู้ใหญ่ขึ้นละ เห็นไหม ทรงเสย เห็นไหมคะ ผู้ใหญ่อย่าตัดมากคือทรงนี้ถ้าใครตัดทรงนี้ได้นะหากินได้ตลอดนะคะ เห็นไหมคะ ทรงผู้ใหญ่เสยค่ะ เสยทรงเสยคล้ายๆแนวทวิกกี้แต่เราสามารถดัดแปลงยกองศาขึ้นมาการตัดให้เป็นแนวจรเปิดนะคะ เห็นไหม อยู่ในนี้หมดแล้วความละเอียดอยู่ในนี้หมดเลย นะคะ อาจารย์จะแบ่งช้าๆอยู่ในนี้หมดเลย นะ วิธีการใดก็ละเอียดด้วยนะคะขอบอก เห็นไหมคะความรู้เรามีกันมากมายเรามาถึงละอุ้ยตายแล้วเห็นไหมอีกทรงหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากทุย เห็นไหมคะเป็นบ๊อบทุยต่ำทุยต่ำไหมคะมาผู้ทรงผู้ใหญ่เหมือนกันกึ่งเดียวกันหมดค่ะพวกนี้จะเป็นแนวผู้ใหญ่ได้หมดเลยผู้ใหญ่จะชอบมากนะคะนี่ขอบอกนี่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 ชุดนี้ เห็นไหมคะ นะชุดนี้นะ แนวผู้ใหญ่ใครตัดให้แม่ บางคนก็อยากว่าใช้สวิกกี้แล้วก็เราไปดัดเสยเอาก็สวยนะคะบอกฉันอยากได้ทุยต่ำๆสามารถที่จะเรียนรู้ได้เลยเห็นไหม เห็นไหมคะโอเคนะ เยอะความรู้อาจารย์พิจิตรเยอะเลยมา มาละทางนี้มาทรงนี้แหละค่ะวัยรุ่นฮิตมากๆมีอยู่ช่วงหนึ่งที่วัยรุ่นจะค่อนข้างฮิตมากๆคือเป็นแนวลากใสๆแล้วข้างหลังทุยๆข้างหน้าเป็นจอนนะคะ ยุคนั้นเนี่ยอาจารย์พิจิตรตัดเยอะมากเพราะเด็กวัยรุ่นมาตัดกันเยอะมากเลยค่ะตรงนี้ รู้สึกเราจะเป็นเริ่มต้นๆตัดให้กับวัยรุ่นเยอะมากแล้วตอนนั้นนะคะแล้วก็ค่อนข้างขายดีชุดนี้ขายดีมาก โอเค ไม่ต้องวิตกกังวลคนที่กลัวว่าอู้จะตัดได้เหรออาจารย์ถ้าคุณไม่ดูคุณจะรู้ไหมว่าคุณตัดได้ไม่ได้ถูกต้องไหมคะคุณต้องเปิดใจกับเราก่อนเมื่อคุณเปิดใจปุ๊บคุณก็จะตัดได้เพราะเราบอกว่าความรู้มันอยู่ในนี้หมดแล้ว ที่บอกว่าอยู่ในนี้หมดแล้วก็คือมันมีความละเอียด มากๆนะคะพอมีความละเอียดมากๆแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่รู้เลยละ ว่าคุณได้อะไรไปมากถ้ามีความละเอียดปุ๊บคุณก็จะเข้าใจมันนะโอเค เข้าใจละที่อาจารย์บอกทำไม VCD ตำราเรียนของอาจารย์พิสิทธิ์ถึงขายดีเพราะที่คำว่าขายดีเนี่ย บางคนซื้อไปแผ่นเดียวเชื่อไหมคะ ไม่เกิน1วันดูเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นโทรมาอาจารย์คะที่เหลือเอาหมดเลย เพราะอะไรเขาไปดูแล้วเขาเข้าใจง่ายขึ้นเพราะเขายอมรับว่าอาจารย์อธิบายอย่างละเอียด มากๆนะคะ อันนี้ปัตเตอร์เลียนแล้วอาจารย์คะอยากมีทรงปัตเตอร์เลียนมั่งมีอาจารย์พิสิทธิ์เขาก็ทำไว้ให้เห็นไหมคะ เห็นเนาะปัตเตอร์เลียนก็แนววัยรุ่นหมดเลยดูแล้วก็จะชอบนะคะในนี้มีความละเอียดเหมือนกัน เราไม่อยากอธิบายมากอยากให้คุณ เข้ามาเปิดใจกับเราก่อนถ้าคุณเปิดใจคุณซื้อไปแผ่นคุณก็จะรู้ถ้าเราอธิบายมากมันเหมือนการโฆษณา เราไม่อยากอธิบายมากนะคะมันเหมือนการโฆษณาเหมือนการที่จะมาบอกพูดว่าสิ่งนู้นดีสิ่งนี้ดีเราอยากให้คุณเปิดใจกับเราก่อนซื้อไปแผ่นหนึ่งก็ได้ค่ะแล้วค่อยติดตามทุกแผ่นก็ได้นะคะถ้าคิดจะซื้ออย่างนั้นไม่ได้ว่ากันเราอยากให้คุณดูคุณจะได้รู้ความละเอียดของอาจารย์ที่อาจารย์พิสิทธิ์ทำนะคะแล้วก็ตามมาด้วยอันนี้เรามาพูดถึงตรงนี้กันก่อน เห็นไหมคะบ๊อบเทเปิดหูข้างหนึ่งวัยรุ่นเก่าขึ้นเห็นไหมคะ เห็นไหมสวยขึ้น ก็วัยรุ่นก็ฮิตเหมือนกันทรงนี้ฮิตมากนะคะ เห็นไหม โอเคเราก็มาดูชุดนี้กันสองชุดสุดท้ายเนี่ยเป็นชุดที่ค่อนข้างที่ทุกอย่างอันนี้เป็นแนวชั้นสูงแล้ว เราไม่พูดชั้นสูงเรามาพูดนี้กันก่อนนะผมผู้ใหญ่ใครได้ทรงนี้ไปจะชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมมีการดัดนะคะมีการซอยมีการม้วนโลนะคะ มีการไดมีการยี บางคนร้านเสริมสวยบางร้านเขาก็จะไม่รับผมผู้ใหญ่แต่ถ้าคุณดูวิธีการตัดดูวิธีการทำของอาจารย์แล้วคุณก็จะรับ มันไม่ได้ยากนะคะถ้าคุณเปิดใจเราก็เปิดใจกับคุณนะ โอเคเอาละสิแผ่นสุดท้ายละ คำว่าแผ่นสุดท้ายในนี้เป็นชุดบอกได้เลยว่า ตั้งแต่ พื้นฐานชั้นสูงมารวมอยู่ในแผ่นนี้หมดละ หน้าม้าตรงตัดยังไงหน้าม้าโค้งเขาจะตัดยังไงให้เป็นหน้าโค้งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กำลังสไตล์ญี่ปุ่นจะตัดแนวโค้งแบบโค้งมากเลยค่ะเด็กบางคนจะตัดไม่ได้แต่ดูวิธีการตัดของอาจารย์วิศิษฐ์เราจะรู้ว่าง่ายไม่ได้ยากเลยนะ แล้วก็หน้าม้าเป๋หน้าม้าแนวเป๋เป๋ข้างหนึ่งนะคะโค้งมาถึงนี้ก็อยู่ในนี้หมดเลยในนี้จะมีความละเอียดมากมายนะคะการเทคแต่อันนี้บอกเลยนะคะถ้าคุณดูแผ่นนี้เลยไม่ได้คุณต้องดูตั้งแต่พื้นฐานก่อนอันนี้เป็นแนวชั้นสูงขอบอกนะแนวชั้นสูงคำว่าแนวชั้นสูงเนี่ยทุกอย่างพื้นฐานเสร็จแล้วก็มาชั้นสูงแล้วค่ะพอชั้นสูงปุ๊บทุกอย่างอยู่ในนี้หมดละ ละเอียดมากนะคะ คำว่าเทคนิคชั้นสูงมีการใช้กรรไกรหลายๆแบบของอาจารย์มีกรรไกรตรงกรรไกรโค้งกรรไกรสะบัดอยู่ในนี้หมดเลยแล้วสวยด้วยนะคะขอบอกว่าสวยด้วย ถ้าคุณไม่เปิดใจคุณจะรู้ไหมคะว่าในนี้มีอะไรดีๆคุณเปิดใจให้เราแล้วก็เปิดใจให้คุณคุณก็จะได้มองเห็นความรู้ที่อยู่ในนี้นะคะบางสิ่งบางอย่าง เราอย่าไปเชื่อคำพูดคนอย่าไปฟังคนอื่นพูดต้องซื้อแล้วไปลองดูด้วยตาของตัวเองแล้วเราจะรู้ว่า เราทำได้ไหมนะคะสิ่งสำคัญมากเลยขอให้คุณเปิดใจเราก็เปิดใจถ้าคุณไม่เปิดใจคุณก็บอกได้แต่พูดอยู่คำเดียวว่าไม่ได้ไม่ได้แล้วจะรู้ไหมคะว่าคุณจะทำได้ไม่ได้ความรู้มันอยู่ในนี้หมดแล้ว ถ้าคุณไม่เปิดใจเราก็ไม่รู้จะอธิบายแบบไหนการอธิบายให้เราคือ สมัยก่อนเนี่ย เราพี่ก็เป็นครูสอนก็จะพยายามบอกเด็กว่าทำทุกวันทุกวันนะลูกก็เดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวจะเก่งเองเขาก็เชื่อเราเขาก็เป็นค่ะเป็นอย่างทุกวันนี้นะคะ ขอบอกนิดนึงว่าตำราเรียนอาจารย์พิสิทธิ์เนี่ยตอนนี้ทำมาแล้วเนี่ย12 ชุดแล้วจริงๆที่บอกเลยว่ามีประมาณ15 ชุดยังอยู่ในห้องตัดต่ออีกประมาณ3 ชุด 4 ชุดได้นะคะ ทุกอย่างอยู่ในนี้พร้อมหมดแล้วเรามีการมาเปิดใจให้คุณแล้วคุณก็ต้องเปิดใจให้เราแต่ขอย้ำอีกทีนึงว่า ใครที่ซื้อแพ็กเกจทั้งหมดนี้ จะได้แผ่นแถมของอาจารย์พิสิทธิ์ที่มีทรงหลายๆทรงอยู่ในนี้หมดเลยเห็นไหมคะ <laughs> เยอะมากค่ะความจริงยังมีเยอะนะมันไม่รู้จะเอามาโชว์ทำไมเยอะแยะนะคะ ให้ไปติดตามในช่อง YouTube กันนะคะนี่ เห็นไหมคะหน้าอาจารย์ตีๆคนนี้แหละค่ะ <laughs> โอเคคงจะจำกันได้นะคะหน้าตีๆแบบนี้คงไม่มีใครนะคะโอเคพูดช้าๆนิ่มๆนะคะ เปิดใจให้เราแล้วก็เปิดใจให้คุณนะขอย้ำคำพูดนี้ขอบอกเลยว่าถ้าคุณไม่เปิดใจให้เราคุณก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าความรู้ตรงนี้คุณได้จริงๆหรือเปล่า เปิดใจให้เรานิดนึงนะคะ แล้วก็ คำว่าเปิดใจถ้าคุณเปิดใจหลายๆอย่างสิ่งที่คุณจะได้มันก็เป็นอย่างที่คุณคิด นะคะ เราไม่ฟังคำพูดของใครเราไม่ฟังกองเชียร์ของใครแล้วอาจารย์ก็ไม่อยากจะบรรยายเยอะไม่อยากจะอธิบายบอกนี้แต่บอกได้เลยว่าใครซื้อไปแล้ว ตัดได้ค่ะเพราะต่างประเทศเข้ามาซื้อของเราเยอะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเข้ามาซื้อของเราเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเขาไปอยู่ที่เมืองนอกเขาไม่อยากเสิร์ฟอาหารเขารับตัดผมแต่เขายังตัดไม่ได้เขาซื้อ VCD ตำราเรียนของอาจารย์พิสิทธิ์เป็นแพ็กเกจไปเลยนะคะทุกวันนี้เขาตัดเสร็จเขาก็ส่งงานอาจารย์ตลอดนะคะขอย้ำจริงๆถ้าคุณ ได้เรียนรู้ความรู้กับอาจารย์พิสิทธิ์ตรงชุดนี้แล้วแพ็กเกจนี้แล้ว คุณสามารถส่งงานอาจารย์ได้โดยการที่คุณตัดเสร็จคุณส่งให้อาจารย์ทางไลน์นะคะส่งมาทางไลน์เลยนะคะอาจารย์พิสิทธิ์จะเข้าไปตรวจทานทุกวันนี้มีคนเข้ามาส่งงานอาจารย์พิสิทธิ์เยอะมากและตรวจทานจนเก่งหมดแล้วเปิดร้านได้เลย แต่ต้องเปิดใจกับเราก่อนถ้าคุณไม่เปิดใจกับเราเราก็ไม่สามารถที่จะรับคุณมาเป็นลูกศิษย์เราได้ในทางไลน์นะคะ ขอฝากนิดนึงตอนนี้เราพูดถึงช่าง เสริมสวยทุกๆท่านไปแล้วที่กำลังอยากจะเรียนหัดเรียนใหม่ๆเรามาพูดเสริมสวยที่กำลังเปิดร้านแล้วแล้วติดปัญหาเรายังไม่พูดถึงเลยติดปัญหาคือตัดทรงไหนไม่ได้ขอให้คุณซื้อไปอย่างละแผ่นก็ได้ค่ะแล้วคุณเปิดใจให้กับเราคุณเข้าไปดูคุณก็จะรู้ว่า ในนี้มีความละเอียดยิบเลยขอบอก นะคะว่าสุดยอดอันนี้นะคะบ๊อบตรงบ๊อบเทบ๊อบทุยสไลด์ทุยยาวสไลด์ทุยต่ำมีหมดเลยค่ะทวิกกี้แนวปัตเตเลียนมีหมดเลยช่างเสริมสวยทุกๆท่าน ที่มีปัญหาตัดทรงแต่ละทรงไม่ได้ขอให้นึกถึงของอาจารย์พิสิทธิ์สักนิดนะคะมีทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะละเอียดยิบเลยเปิดใจนิดนึง 1,900 ไม่แพงถ้าคุณดูแล้วคุณตัดได้คุณจะรู้เลยความรู้ไม่แพงแต่คุณหากินได้มากกว่า 1,900 ไปตลอดนะคะ อยากให้เข้าไปดูช่อง YouTube แล้วฝากผลงานด้วย เราเคยเป็นครูสอนมาหลายๆปีเราเคยเจอกันมานานแล้วสมัยก่อนนี้เราจะเดินสายเยอะมากนะคะเดินสายแล้วลูกศิษย์ลูกหาตามกันเยอะแยะ ก็ขอขอบคุณที่มีใจให้กับเราแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มี VCD ของเรานะคะมีปัญหาทรงอะไรแล้วแต่ขอให้โทรเข้ามาถามครูคนนี้จะยินดีตอบให้กับทุกๆคนนะคะถ้าคุณเปิดใจให้เราเราก็เปิดใจให้คุณนะสโลแกนนี้ขอบอกเลยว่าเปิดใจให้เราเราก็เปิดใจให้คุณนะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดตามผลงานของเรามา แล้ววันนี้ โชคดีมากนะคะที่มีโอกาสได้มาออกช่อง YouTube แล้วก็ได้ออก เขาเรียกอะไรอะเราได้มาคุยกันเราไม่ได้เจอกันมานานแล้วปกติก็เป็นคนไม่เคยปรากฏตัวอย่างนี้อยู่แล้ววันนี้ก็ได้มาปรากฏตัวเนาะยังจำกันได้อยู่ เพราะว่าหายหน้าหายตาไปนานหลายปีแล้วนะคะดิฉันหายไปหลายปีแล้วก็ไม่ได้มาคุยกันเลยก็ยังจดจำกันได้อยู่เนาะวันนี้ก็ ไม่อยากมีอะไรบรรยายมากมาย แล้วก็ขอฝากอ๋อลืมไปขอบอกนิดนึงขอย้ำนิดนึงช่างเสริมสวยทุกท่านที่กำลังจะเปลี่ยนกรรไกร ขอให้นึกถึงกรรไกรแบรนด์อาจารย์พิสิทธิ์นิดนะคะ ขอให้นึกนิดนึงชุดใหญ่เนี่ยมีกรรไกรตรงกรรไกรโค้งกรรไกรสะบัดและพร้อมใบมีดให้เสร็จเลยนะคะ ชุดนี้เป็นราคาพิเศษอยู่นะอยากรู้โทรมาสอบถามนะคะ ใครซื้อกรรไกรของอาจารย์วิสิตจะมีวิธีการใช้กรรไกรด้วย อาจารย์วิสิตจะแถมให้นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ของเราโดยตรงเลย นะคะ โอเคไหมโอเคนะ คุณเปิดใจให้เราแล้วก็เปิดใจให้คุณ ถ้าคุณไม่เปิดใจคุณก็จะไม่ได้ความรู้นะคะสโลแกนนี้ขอบอกว่าความรักทุกคนมีให้กันซึ่งกันและกัน เราก็มีให้กับคุณเหมือนกัน แต่วันข้างหน้า คุณติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ขอให้นึกถึงเราสองคนนะคะ เรายินดีที่จะมอบความรู้ให้ ไม่มีครูคนไหนที่จะ ไม่อยากบอกความรู้ให้กับศิษย์ นะคะ ความรู้ของเราติดตัวเราไปตลอดชีวิต วันใดวันหนึ่งเราจากโลกนี้ไปความรู้ก็ติดตัวเราไป แต่เรานำความรู้ที่เรามีอยู่มามอบให้กับท่าน ให้กับช่างเสริมสวย ให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังจะคิดจะเรียน อาชีพนี้ เปิดใจก่อนนะคะ เมื่อเปิดใจแล้วคุณเข้าไปดูของเราก่อน แล้วคุณก็จะได้ความรู้เต็มๆนะ อะไรที่ไม่เข้าใจหมั่นเรียนรู้หมั่นถามนะคะ แล้วก็ฝากเบอร์โทรด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้มาเจอกันก็มีความสุข และอีกอย่างหนึ่งเราคงจะจำกันไม่ได้ หน้านี้หายไปจากวงการมานานมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณจริงๆ แล้วก็ ฝากเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์อันนี้เป็นเบอร์ของเราโดยตรงเลยนะคะ 081 081 927 3362 เดี๋ยวมันจะขึ้นตามนี้เลยนะคะ คุณเข้าไปดูปุ๊บก็โทรเข้ามาคุยกับเรานะคะ แล้วก็ 0819187314 2 เบอร์นี้สามารถติดต่ออาจารย์ Pisit Nirattitanapong กับอาจารย์ทัศนันท์นิรติธนพงศ์วันนี้อาจจะพูดเร็วไปนิดนึง ไม่ <laughs> เป็นไร ดีใจค่ะได้เจอกันนะคะ พอเจอกันแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า มีเรื่องที่จะเมาส์กันอีกเยอะ นะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องอะไรแล้วแต่ ปัญหาทุกๆสิ่งทุกอย่าง ปัญหาครอบครัวปัญหาอะไรโทรเข้ามาคุยกับเราได้ เราเป็นเพื่อนคุณได้นะคะ ครูคนนี้ยังจดจำลูกศิษย์เก่าๆที่เราเคยเจอกัน ยังคิดถึงกันอยู่ ถ้ายังไงแล้วเจอกันก็เข้ามาทักทายกันนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้นี้แล้ว วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็คงจะต้องคำว่ากล่าวสวัสดี แล้วก็อย่าลืมนะคะ ซีดีทั้งหมดตำราทั้งหมดนี้อย่าลืมนะคะ แพ็กเกจทั้งหมดนี้ใครซื้อแพ็กเกจทั้งหมดนี้ได้แผ่นแถมไปเกือบประมาณ 28 ชุดเนี่ย รวมแล้วเนี่ยทั้งหมด 28 ชุด ซื้อช่วงนี้ได้เปรียบ เดี๋ยวหลังหมดโปรโมชั่นแล้วไม่มีก็เป็น 12 แผ่นเหมือนเดิม ขอย้ำ ขอย้ำ ขอย้ำนะคะ เวลามีน้อยนะคะ คุณเปิดใจให้เรา เราเปิดใจให้คุณ ความรู้อยู่กับคุณ เราเป็นคนมอบให้นะคะ ค่าครูนิดเดียว ไม่เยอะ อย่าคิดว่าเงินพันกว่าบาทมันเยอะ สมัยนี้ค่าเงินมันต่ำนะคะแต่คุณไปหากินได้มากกว่า คุณซอยผมหัว2หัว3หัวคุณก็ได้มากคืนละ ได้เงินคืนละ แต่ความรู้ติดตัวคุณไปตลอดนะคะ คงไม่มีอะไรแล้ว คงจะต้องกล่าวกันจริงๆ อย่าลืม คิดถึงกันอยู่นะคะ มีอะไรก็โทรเข้ามาสอบถาม แล้วก็มีปัญหาไม่ว่าชีวิตครอบครัว ชีวิตเพื่อน ชีวิตการทำร้าน ที่ การอยู่ร้าน มีลูกน้องมีปัญหาเรามาคุยกันได้นะคะ ปรึกษากันได้ ดิฉันอาจารย์ทัศนันท์ยินดีปรึกษากับคุณนะ ถ้าคุณยังคิดถึงเรา เราก็ยังคิดถึงคุณอยู่ คงไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็จะต้องแบบว่าลากันจริงๆแล้วแหละเนาะ ลาจริงๆแล้วก็วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า คำว่าสวัสดีแต่ก่อนที่เราจะจากกันขออวยพรนิดนึงว่าขอให้มีความสุข นะคะขอให้เปิดร้านกิจการร่ำรวยเงินทองเต็มบ้านนะคะความรู้ไม่เข้าใจสอบถามได้นะคะ เงินถ้าเรามีความรู้เงินก็จะเข้าร้านเรามานะคะการที่เรามีความรู้เยอะๆอย่ายึดติดกับว่าเรียนที่เดียวแล้วก็จบไปจนไม่ได้โลกมันเปลี่ยนแปลงโลกมันหมุนเร็วมากนะคะวันนี้ได้ความรู้ไปแล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็เปิดใจกับเราแล้วก็เปิดใจกับคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะวันหน้าคงเจอกันใหม่เดี๋ยวชุดที่อื่นเสร็จแล้วเราคงมาคุยกันต่อเนาะวันนี้ก็คงไม่มีอะไรละกล่าวคำว่าสวัสดีนะสวัสดีกันนะคะ บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกันติดตามด้วยนะคะอย่าลืมติดตามด้วยบ๊ายบาย